พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ CBR 150R โฉมใหม่ ปี 2021 ครับ ภาพนี้เป็นภาพ render หรือว่าภาพ CG จากสำนักแต่ง motoblast.org ของอินโดนีเซีย โดยได้มีการนำกระแสข่าวก่อนหน้านี้ว่า CBR 150R โฉมใหม่นั้น จะมีดีไซน์ที่คล้ายคลึงกับ CBR 250RR ประมาณว่า Honda นั้นนำรูปโฉมดีไซน์ของ CBR 250RR มาปรับไซส์ย่อส่วน ใส่เข้าไปในโครงสร้างของ CBR 150R นั่นเอง ดังนั้น motoblast.org จึงได้มีการชิงจังหวะนำภาพ render ออกมาเสนอให้กับชาวอินโดนีเซียได้เห็นกันว่า CBR 150R โฉมใหม่ ถ้าเป็นการปรับดีไซน์จาก CBR 250RR แล้ว จะมีความคมเข้มเร้าใจเพียงใด ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า ถ้าเป็นความจริงนะครับโฉมของ CBR 150R ตัวใหม่ จะมีความเฉียบคมก้าวร้าวมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งภาพนี้ก็ต้องถือว่า motoblast.org นั้นออกแบบได้อย่างยอดเยี่ยม ช่วงท้ายนะครับเชิดโด่ง แหลมคมและปราดเปรียว แฟริ่งช่วงหน้าก็มีความโฉบเฉี่ยวและเฉียบคม โดยจะมีการติดตั้งชุด upside down หน้า และดิสเบรกหน้าที่คล้ายคลึงกับของ CBR 250RR ก็มีโอกาสสูงครับที่ CBR 150R รุ่นใหม่ จะออกมาแล้วมีหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ และก็แน่นอนครับว่ามันต้องมีแผนในการผลิตเข้าสู่ตลาดเมืองไทย เพื่อท้าชนกับ Yamaha YZF R15 อย่างแน่นอน และในขณะที่ CBR 150R โฉมใหม่ เป็นข่าวโด่งดังที่อินโดนีเซีย เมืองไทยของเรานั้นก็กำลังเตรียมแผนจะเปิดตัว CBR 300R โฉมใหม่ ปี 2021 เช่นกัน Honda เชิญสื่อมวลชนร่วมงานแถลงข่าววันที่ 25 พฤศจิกายน 2563 และจะมีการจัดทดสอบขึ้นที่สนามช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์วันที่ 27 พฤศจิกายน เพราะฉะนั้นการเปิดรถใหม่ในครั้งนี้ของ Honda จะเป็น CBR 300R รุ่นใหม่อย่างแน่นอนครับ ความจริงแล้วผมอยากให้ Honda นั้นมีการเปิดตัว CBR 1000 RR พร้อมกันไปเลยทีเดียว 2 รุ่น แล้วก็นำเจ้า CBR 1000 RR ไปให้สื่อมวลชนทดสอบวันที่ 17 วันเดียวกันนั่นเลย ไหนๆก็จะเปิดตัว CBR 300R โฉมใหม่กันอยู่แล้วนะครับ จัดงานทั้งทีก็เอาให้คุ้มครับ เปิด CBR 1000 RR ไปเลยพร้อมๆกัน ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาครับว่า CBR 300R รุ่นใหม่ จะมีเครื่องยนต์กี่สูบ มี upside down หน้าหรือไม่ บอกเลยครับว่าเครื่องยนต์ของ CBR 300R รุ่นใหม่ เป็นบล็อกเดิมนะครับ ติดตั้งชุด slipper clutch เข้าไป แบบสูบเดียว 286 ซีซี และจะมีการติดตั้งชุด upside down หน้า ขนาดแกน 41 มิลลิเมตรของโชวารวมถึงดิสเบรกหน้าแบบ Radial Mount 4ลูกสูบของ Nissin ชุดเดียวกันกับของ CB 300R Neo Sport Cafe นั่นเองครับ เรื่องราวการเปิดตัว CBR 300R รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร จะมีการเปิดตัว CBR 1000 RR ด้วยหรือไม่ อีก 2 วันข้างหน้า ผมจะมารายงานข่าวให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ